อุ้ยเห็นไหมน้องดาวขับสเก็ตบอร์ดเร็วกว่าแม่แม่เอก อ๋อเขาเบรกก่อนเบรกให้แม่แม่ทาแป้งค่ะ เขาเบรกให้แม่แม่ทาแป้งค่ะ เขาเบรกให้แม่แม่ทาแป้งค่ะใครจะทาแป้งคะ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่ตรงทางลูกมันไม่ตรงโอ้ยจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำเอาจะเล่นน้ำ เอาเลย ว้าว <laughs> เอาเล่นน้ำพ่นเลยลูกพ่นเลย หนูจะพ่นใส่ใครพ่นเลย เออ ยังเล่นไม่ถึงนู่นเลย เอาปะทองเป่าลูกพ่นพ่นพ่น เอ้ย เอ้ย พ่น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  แม่เอ๋หลบทำไมแม่เอ๋หลบทำไมอ่ะ เออ
เอาสเก็ตบอร์ดมา
เดี๋ยวก็จะหาเชือกลากอยู่มันไม่ไหว
โอ้โหอ้าวเนี่ยน้องดาวเบรกอย่างเงี้ยใครจะทาแป้งได้นะคะอุ้ยทาแต่น้องดาวทาพ่อน้องดาวหน่อยค่ะรู้สึกว่าหน้าพ่อน้องดาวจะหมองเกินไป ใช่ค่ะอารมณ์เลยค่ะโยนลงสระเลยค่ะโยนลงสระเลยค่ะ โยนลงสระเลยโยนลงสระเลยค่ะ ฮะ แม่ไม่ได้ค่ะห่วงความสวยค่ะ กลัวหน้าพังค่ะ เอาตอนนี้พายหนอมไปเล่นแทนแล้วค่ะทุกคนพายหนอมก็เอามาข้างหน้าก่อนรอเชือกมา พายหนอมเล่นมาข้างหน้าถ้าเบิงเด้อเห็นไอ้คนสร้างเด้อถ้าเบิงเด้อ ถ้าเบิงเด้อ แนมไปหลังละเด้อพ่อหนอมเอ้ย
เข้าปากเต็มเลย
มาพ่อหนอม พ่อหนอม พ่อหนอมแบกสเก็ตบอร์ดมาข้างหน้ามาเล่นข้างหน้านี่ แบกมาอย่าเล่นมา นั่นบอกแล้วว่าเขาจะหวงของบอกให้แบกมา หวงเห็นไหมดูท่าทางไหมเห็นไหม ของของเขาใครจะเล่นไม่ได้ ของของดาวก็คือของของดาวไง วาง พ่อหนอมหาเรื่องแล้วพ่อหนอมนี่ วัยรุ่นไม่กามาเลยลูก โอ้โหโอ้โห
มีแป้งนะคะใครจะเอาแป้งปะน้องก็ได้นะคะ
เอาแป้งปะพี่น้องดาวได้นะคะ มาแล้ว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 
มาค่ะเดี๋ยวเราจะไปแดนกันนะคะ
ใครเก่ง <laughs> ใครเก่งใครเก่งใครเก่งกว่าดาวมีไหมอ่ะ ใครเก่งกว่าดาวมีไหมอ่ะ รอพ่อก่อนลูกดอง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 เฮ้ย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 ดอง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 เฮ้ยดอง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 เฮ้ยดอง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 เฮ้ยไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยใครนักเลงใครนักเลงพ่อหนอมเหรอพ่อหนอมเหรอ พ่อหนอมเหรอพ่อหนอมนักเลงเหรอ พ่อหนอมเหรอ โอเคแวะเล่นน้ำก่อนลูกแวะเล่นน้ำก่อน แม่เบิร์ดเล่นหนีละดาว เป่าเลยลูกเป่าเลยอ้าว ตอนนี้ FC วิ่งหนีน้ำกันหมดแล้วครับ1 2 3เป่าลูกเป่า โอ้โอ้โอ้ ฟู ดูท่าเล่นผมซะก่อนดูท่าเล่นผมซะก่อน ท่าผมเท่ไหมครับ
มารับ มาลัยให้กับลูกชายเราได้นะคะ
แวะเล่นน้ำก่อนลูกแวะเล่นน้ำก่อน ทำไมแม่แม่วิ่งหนูหมดเลยวิ่งหนีหนูหมดเลยอ่ะ
รู้ได้ไงนะแม่ไม่หนุ่มเชียร์เบียร์มาไหนคนไหนวะ
ลุงดำลากว่าลากสเก็ตบอร์ดออกมาว่ะ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่วะซาน เย้ ได้รางวัลอีกแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าติ๊บมือนะคะไม่เกี่ยวกับอะไรนะคะอันนี้เขาเรียกติ๊บมือค่ะ
ไหนอะดู FC หนูเห็นเครื่องบินแล้วค่ะ หนูเห็นเครื่องบินแล้วทุกคนนี่ นี่มีรถน้ำด้วยทุกคน เออ
ข้างหลังเล่นสงกรานต์แล้วด้วย
เออ โอ้ยเย็นนี้สงสัยพ่อควานไม่อาบน้ำแน่นอนค่ะหนูเชื่อว่าอย่างนั้น แล้วแรงแล้วค่ะตอนนี้แล้วแรงค่ะแล้วแรง แล้วแรงแน่นอนค่ะพ่อควานแล้วแรงแล้ว ใช่ค่ะเดี๋ยวแซวคนอื่นเขาจะว่าไง ใช่ค่ะ โอ้ยพ่อเลินแล้วแรงแล้วค่ะทุกคนได้อาบน้ำแล้วนะคะ พ่อเลินต้องเอาสบู่ด้วยเอาไหมคะเอาสบู่ไหม
ใครมีสบู่ให้พ่อเลินไหมคะ
<laughs>
ไม่ค่อยอาบน้ำเอาสบู่ให้พ่อเลินอาบน้ำหน่อยค่ะ
แม่วอนมีตังแรก500ไหมคะ
อืม
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับน้องดาวประเทศไทยเชิญเลยครับ
ตรงนี้เป็นวัน
แจ้ง
ปีใหม่ไทยนะคะ เราก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับลูกชายเราทั้งสองเชือกนะคะ
ผู้ว่านะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงรอนะคะ เป็นผู้บ่าวเชียร์เบียร์นะคะ FC ก็มาให้กำลังใจแบบไม่ห่างเลยเหมือนกันนะคะนี่